มาดูเรื่องของเทนฮากกันบ้างค่ะ
เขายังแซวเราไม่เลิกกับเป็ดกาบกาบก็ยังไม่ชนะลูตันนะ
ทำไมนะ ไม่เป็นไรเรา move on แล้วเราชนะไม่พอแล้วโอเค โอเค ก็นี่ไง แมนยูต้องชนะลูตันเพราะคุณป๊อปจะได้กลับมาทำงานไม่งั้นคุณป๊อปก็จะเฝ้าโอลด์แทฟฟอร์ดอยู่อย่างนั้น
อ๋อ เพราะว่าพันปีดิเลิฟไม่เคยยิงนะเออ
เออใช่ไหมก็ต้องยิงนะ
เออ
เพราะว่าเออกลัวคุณป๊อปไม่ได้กลับมา อืม <laughs> นี่คุณคุณนี้น่ะใช้คำบอกว่าเสียงใสเชียวมีความสุขไงเวลาฟุตบอลชนะ เราก็ต้องมาทำงานอย่างแบบสดชื่น
อ่ะไปย้อนดูควันหลงจากเกมที่แมนยูชนะยอดทีมอย่างลูตันทาวน์ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
อืม ค่ะ นี่พอแล้วเดี๋ยว เอส เอ็ม เอส เขาส่งมาบอกแล้วว่ากัดผีเป็นระยะระยะ เราไม่ได้กัดผีเราแซวคุณป๊อป
อ่า
คุณป๊อปเขาประกาศกร้าวไว้เราก็กลัวแบบคิดถึงไงแฟนๆรายการคิดถึง
ทำไปทำมาตอนนี้
ไม่ธรรมดานะสถิติเขาเนี่ย
ใช่เทนฮากนี่คือคือว่าดีขึ้นดีวันดีคืนนะครับอ่ะเขามีการไปเทียบ ห้าสิบ
อืมโอ
เกมแร้ก
เป็นยังไงล่ะ
ในการคุมทีมเนี่ยเทนฮากแพ้แค่เป๊ปคนเดียวอะ
เป็นยังไงล่ะ ไม่ธรรมดา
เทนฮากดีกว่าคล็อปดีกว่าอาร์เตต้าด้วยนะ
อืม
แต่อาร์เตต้าตอนแรกต้องยอมรับว่าตอนแรกอาร์เตต้าเกือบไปเหมือนกันนะปีแรกที่ที่พี่ต้าเข้ามาคุมทีมอะตอนนั้นแฟนปืนก็มีไล่สาบส่งเหมือนกันนะปีแรกแต่ว่ามือไม่ถึง
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ตอนนั้นก็มีแบบเฮ้ยอาร์เตต้าอยู่ไม่ไหวแล้วอย่าไม่ไม่ไหวมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็อดทนมาเรื่อยๆไงจนสุดท้ายเห็นไหมปีที่แล้วลุ้นแชมป์นะปีนี้ก็ทำทีมมาดี
อืม ส่วนคล็อปครับก็ให้ให้ความเป็นธรรมหน่อยเพราะว่าคล็อปยุคแรกเนี่ยโอ้โหเจอนักเตะยุคนั้นเนี่ยตอนที่เข้ามาเนี่ยต่อจากโรเจอร์เนี่ย
<laughs> ก็ก็ก็โอเค
เจอชุดนั้น
แต่นี่ไงถึงบอกว่าบางทีอ่ะเราอย่าไปมองแค่ช่วงเดียวที่ทีมมันแย่เพราะว่าทุกจังหวะของทุกสโมสรมันมีบางทีมันมีจังหวะ
ใช่
เขาเรียกจังหวะแบบ หลุมดำอ่ะจังหวะที่เราจะต้องแพ้ฟอร์มไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
แต่พอมาดูภาพรวมกลายเป็นว่าเห็นไหมคะว่าสถิติของทางด้านของเทนฮากสูงกว่าเหนือกว่าคล็อปกับอาร์เตต้าด้วยซ้ำในการคุมทีมห้าสิบนัดแรก
เขาบอกว่าถ้าเกิดนับเฉพาะผลงาน ห้าสิบ เกมแรกในลีกนะครับในการคุมทีมแมนยูเนี่ยเทนฮากเป็นรองแค่เซอร์เลยแค่คนเดียวที่เคยทำไว้หนึ่งร้อยสามคะแนนเทนฮากทำได้เก้าสิบหกคะแนนแล้วก็เทนฮากเนี่ยคุมทีมดีกว่ามูรินโญ่ที่พาทีมเก็บเก้าสิบห้าคะแนนไปแค่แต้มเดียว
อืม อืม
อ่าคือแพ้แค่ป๋าแล้วก็ชนะ มูรินโญ่ด้วย
นี่ใน live chat ใน live chat มีคุณปอนบอกว่าแต่เทนฮากจะคุมทีมได้ถึงหนึ่งร้อยนัดไหมหนอ <laughs> คุมได้สิก็บอกแล้วว่าให้อดทนเรายังบอกอยู่เลยว่าอดทนก่อน
<laughs> เรา save เทนฮากครับ
อ่านะ
อ่าแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่ save แล้วเขาขึ้นมาอันดับหกแล้ว
เฮ้ยแต่ character character แบบนี้เหมาะแล้วอย่าไปหาคนอื่นเลยอันนี้พูดตามความเป็นจริงเลยนะเพราะว่า คือจะคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ต้องเด็ดขาดอะ
ครับ
ต้องแบบต้องคุมให้ได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบอก ในข่าวนะบอกว่ายังหนุนหลังอยู่เพราะว่าโดยสไตล์นะความเด็ดขาดความแบบการตัดสินใจตัดสินใจไปแล้วจะยังไง
ครับ จัดการกับปัญหาทั้งตอนที่โรนัลโด
ใช
ปัญ่หาของซานโช
ใช่
นะครับ
คือเขาก็เด็ดขาดอย่างแบบซานโชอย่างเงี้ยที่มีข่าวออกมาว่าเออก็ก็ก็ต้องขอโทษอ่ะก็ต้องไม่งั้นก็แยกทางกันไปเพราะไม่งั้นมันก็เสียการปกครองถูกไหมเออก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าตอนนี้ผลงานของเทนฮากแม้ว่าจะคุมแมนยูดีขึ้นเรื่อยๆแต่เขาบอกมีการเปิดเผยรายละเอียดว่าถ้าเกิดปีนี้อ่ะปีปีหน้านี่สองพันยี่สิบห้านะครับอีกสองปีเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดแมนยูไม่ติด top four ไปลุย ยูซีแอล
อืม
เนี่ยแมนยูอาจจะเสียเงินปีละ สิบ ล้านปอนด์เพราะว่า สองพันยี่สิบห้า มีความสำคัญยังไง เพราะว่าเป็นการประเดิมสัญญาใหม่ของ Adidas นะครับที่สัญญาเนี่ยก็คือมูลค่า
ค่ะ
เก้าร้อย ล้านปอนด์ สิบ ปี บอกว่าปีไหนเนี่ยแมนยูไม่ได้ไปเตะ ยู ซี แอล จะโดนยึดเงินจาก Adidas เนี่ยแทนที่จะให้
อืม
เก้าสิบ เหลือแค่
ค่ะ
แปดสิบ ก็คือริบเงินมาปีละ สิบ ล้าน
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดไม่ไป สอง ปีติดเนี่ยแทนที่จะเป็น ยี่สิบ จะเบิ้ลเป็น ยี่สิบห้า
ใช่ <laughs> มีแบบมีบวก
มี มีบวก
แต่เป็นธรรมดานะคะตามในแบบสัญญาส่วนใหญ่ถ้าสัญญาสปอนเซอร์แม้กระทั่งสัญญานักเตะเองก็เถอะ
ใช่
สมมุติว่าแบบ เซ็นสัญญากับนักเตะไว้
ถ้าได้แชมป์ได้โบนัส
อ่า
ถ้าตกชั้นอาจโดนริบโบนัสอ่าอาจลดเงินเดือนด้วย
อ่าหรือแบบถ้าไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็อาจจะโดนลดโลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นถ้วยใหญ่ที่แบบอู้ถ้าได้ไปมันก็ได้ได้เรื่องของแบบภาพที่มันออกไปในการถ่ายทอดสดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะกำหนดไว้
อืม
เอ่อการที่ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนอกจากเสียเงินจำนวนมหาศาลกับการไม่ได้ไปเล่นแล้วเนี่ยเรื่องสัญญากับสปอนเซอร์มันก็เป็นอีกดีลหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าเป็นเรื่องของมูลค่าแบรนด์มันลดลงไปด้วย
ที่บางทีเขาใส่ไว้ ใช่